สวัสดีครับ นี่ครับเรามีของครับนี่ Street เจ็ดห้าศูนย์ หลายๆคนถามหากันเยอะมาก มีอะไรสวยๆบ้างนี่ครับ มีโม่งหน้านะ ยางหุ้มโช้คนะมีอะไรใหม่นี่ยางหน้าใหม่ด้วยนะสวยจริงๆเลยคันนี้โลโก้ข้างถังก็สวยกรอง skimming ครับ ท่อสองออกหนึ่งปลาย Super Trap นะสวยๆเลยอืมโอ้โหโช้คดังสวยมากท้ายก็สวย สีดำด้านดุคมเข้มขนาดนี้นะ มา คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับ ตัวนี้เป็นตัวประกอบนอกด้วยอ่าดูเลขไมล์กันหน่อย เลขไมล์อยู่เท่าไหร่ สี่พันเก้าร้อย รถปี สิบห้า นะเดี๋ยวฟังเสียงก่อน เดี๋ยวเรามาฟัง ราคากัน ราคาเด็ดแน่นอน รถก็สวยเสียงก็เพราะกับคันนี้นะครับ Street เจ็ดห้าศูนย์นะครับรถปี สองพันสิบห้า ตัวนี้เป็นตัวประกอบนอกทะเบียนแท้ครับจัดไฟแนนซ์ได้ครับกับราคาครับราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับใครที่สนใจนะครับใครที่ชื่นชอบผมบอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดนะครับคันนี้นะครับหรือสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับการจัดไฟแนนซ์จะโทรมาสอบถามเส้นทางโทรมาครับ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า ผมยุ้ยครับยินดีพร้อมรับสาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงท่านพร้อมจบผมพร้อมขายและผมก็ขอฝากรถดีๆรถสวยที่ Six T.N. Shop นครปฐมและผมก็ขอฝาก Street เจ็ดห้าศูนย์ ปี สองพันสิบห้า ประกอบนอกทะเบียนแท้คันนี้ไว้ด้วยนะครับกับราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับผมและผมก็ขอลาไปกับรถสวยคันนี้นะครับสวัสดีครับ